ก่อนหน้านี้นะครับผมก็ได้ใช้เครื่องตัดหญ้าขนาด8นิ้วของ Masaru มาตัดใช้งาน ก็ถือว่าเป็นเครื่องที่ตัดหญ้าได้ดีเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้มันเป็นรุ่นเล็กนะครับ ถ้าเราจะมาตัดงานแบบลุยๆเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ ผมก็เลยจัดตัวนี้มาใช้งานดูนะครับ เป็นเครื่องตัดหญ้าไร้สายรุ่นใหม่ของ Masaru เลยนะครับ รุ่น SCM520N รุ่นนี้จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยเป็นขนาด9นิ้วนะครับ แต่ว่าเราสามารถใส่ไปตัดได้ทั้งขนาด9นิ้วแล้วก็10นิ้วได้เลย ซึ่งก็จะสะดวกในการใช้งานนะครับในการตัดหญ้าอย่างมากเลย แล้วก็เป็นเครื่องตัดหญ้าที่ไม่ต้องใช้น้ำมันนะครับ เสียงเงียบไม่รบกวนข้างบ้านเวลาตัดหญ้าเลย เป็นเครื่องที่ให้ความแรงแบบเครื่องทรงน้ำมันกันเลยนะครับซึ่งในคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวแล้วก็ทดสอบการใช้งานให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องดูอุปกรณ์ข้างในกันก่อนนะครับว่ามีอะไรมาให้บ้าง ส่วนกล่องนี้นะครับผมได้มาแบบเป็นเครื่องเปล่านะครับผมไม่มีแบตเตอรี่แถมมาให้ ก็โอเคครับผมในกล่องเนี่ยก็จะมีคู่มือการใช้งาน แล้วก็ใบลงทะเบียนสินค้าออนไลน์มาให้1ชุด นี่ก็จะเป็นตัวเครื่องตัดหญ้าไร้สาย Masaru ของรุ่นนี้ครับรุ่นนี้นะครับตัวเครื่องนะครับจะอยู่ด้านท้ายนะครับผมส่วนนี้ก็เป็นส่วนก้านตัดอีกชิ้นหนึ่งนะครับหัวเฟืองเนี่ยเป็นแบบเครื่องน้ำมันเลยด้ามเป็นแบบ2ชิ้นนะครับถอดประกอบกันได้กาดกันสะเก็ดนะครับกันเศษหญ้าเศษหินกาดนี่ใหญ่มากเลย แล้วก็ให้ใบตัดมา3แบบนะครับเป็นใบวงเดือน9นิ้วนะครับใบทรงตัดมะละกอแล้วก็จานเอ็นตัดหญ้าตรงนี้เป็นด้ามมือจับนะครับผมด้ามเนี่ยใหญ่เลยนะครับแล้วก็มีอุปกรณ์ต่อเนี่ยมาให้พร้อมเลย แล้วก็สายสะพายตัวเครื่องนะครับสามารถตัดหญ้าได้แบบสบายๆตัดได้นาน แล้วก็ชุดประแจขันล็อกใบนะครับถุงมือแล้วก็แว่นตากันสะเก็ดอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยก็มาให้ครบพร้อมประกอบใช้งานเลย ต่อไปก็จะมาประกอบอุปกรณ์ต่างๆของตัวเครื่องให้ดูกันนะครับผมก็จะมาประกอบตัวกาดกันสะเก็ดกันก่อน เราก็เอามาใส่ที่ก้านตัดได้เลยนะครับ โดยที่เราจะใส่ในช่วงที่พอดีพอดีนะครับ ผมเนี่ยจะใส่ห่างจากตัวหัวเฟืองเข้ามาประมาณสัก10นิ้ว เมื่อการะยะได้แล้วนะครับ ก็เอาประกับที่เขาให้มาเนี่ยมาทำการล็อกใส่เลย แล้วก็ใส่น็อต2ตัวเข้าไป แล้วก็ใช้ประแจขันให้แน่นได้เลย เขาก็จะมีประแจหกเหลี่ยมมาให้นะครับ ก็โอเคครับผมเรียบร้อยแล้วครับในส่วนนี้ ต่อไปก็มาใส่ด้ามมือจับกันนะครับ ก็เอาลูกยางสีดำที่เขาให้มาเนี่ยใส่เข้าไปที่ก้านตัดส่วนท้ายกันก่อน ระยะห่างก็กะเอาตามความสูงของเราเลยนะครับ เราอาจจะต้องลองเอาตัวเครื่องเนี่ยมาทาบๆที่ข้างตัวเราก่อน แล้วก็ลองดูนะครับว่ามือจับเนี่ยน่าจะอยู่ตรงไหน ที่จะให้เราเนี่ยประคองเครื่องได้ง่ายๆเวลาตัดหญ้าได้ส่วนแล้วนะครับเราก็ใส่ประกับตัวล็อกตรงนี้เขาจะมีน็อตมาให้4ตัวนะครับเมื่อใส่แล้วเนี่ยก็ทำการขันน็อตทั้ง4ตัวเนี่ยให้แน่นใช้ประแจหกเหลี่ยมขันเหมือนเดิมต่อไปก็จะมาประกอบใส่ในส่วนของก้านตัดกันครับก็ถอดยางหุ้มออกจะมีตัวก้านเฟืองนะครับเราก็เอาใส่ไปสวมกับตัวข้อต่อสวมอีกทางด้านหนึ่งเราก็ใส่เข้าไปให้ตรงล็อกด้านในได้เลยทีนี้ตรงปลายก้านตัดส่วนนอกนะครับเขาก็จะมีรูที่เขาเจาะเอาไว้เพื่อล็อกให้เราใส่เข้าไปแล้วก็ดึงสลักล็อกตรงนี้ขึ้นมาเมื่อใส่เข้าไปแล้วนะครับก็ทำการขยับสวมเข้าใน ช่องให้ตรงรูด้านในขยับจนมีเสียงดังแก๊กนะครับ ก็เข้าล็อกเรียบร้อยเสร็จแล้วก็ทำการบิดตัวล็อกก้านตัดด้านนอกอีกทีหนึ่งนะครับให้แน่นการประกอบก้านตัดก็เรียบร้อยครับผมทีนี้ต่อไปนะครับเราก็มาใส่ใบตัดกันนะครับก็เอาประแจมาล็อกตัวหัวเฟืองกันก่อนนะครับซึ่งก็จะมีรูใส่เข้าไปได้ใส่ไปตัดเข้าไปแล้วก็ตามด้วยประกับล็อก สวมทับด้วยถ้วยรองนะครับ เอาน็อตมาใส่ได้เลย การขันเนี่ยจะหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับผมถ้าเราหงายใบแบบนี้การขันก็จะเป็นขันเกลียวซ้ายนะครับก็โอเคเรียบร้อยครับทีนี้เดี๋ยวก็จะมาเทสเครื่องกันแบตเตอรี่ของ Masaru นะครับจะเป็นแบบ Power Turbo รุ่นใหม่นะครับให้ความอึดทนแรงดีเลย ก็ใส่เข้าไปเลย รุ่นนี้จะมีหน้าจอดิจิตอลนะครับแสดงผล LCD ให้ดูกันแบบง่ายๆแค่เปิดปุ่ม power ก็สามารถใช้งานได้แล้วครับสามารถปรับความเร็วในการตัดได้3ระดับเลยนะครับผมตัดเร็วตัดช้าเนี่ยสามารถปรับได้หมดตามความต้องการเลยเพียงแค่กดปุ่มหมายเลขที่เราต้องการจะตัดในระยะความเร็วของรอบ แล้วก็มีปุ่ม Safety 2 ชั้นมาให้ด้วยนะครับซึ่งก่อนที่จะเปิดเครื่องเนี่ยเราต้องกดปุ่ม Safety ด้านบนซะก่อนจึงจะสามารถกดสวิตช์ได้ถ้าเรากดสวิตช์เลยเนี่ยก็จะกดไม่ได้นะครับมาลองกดเปิดเครื่องกันดูครับ สำหรับ SCM520N นี้นะครับระบบมอเตอร์เนี่ยจะอยู่ทางด้านท้ายนะครับมอเตอร์เป็นแบบ brushless ไร้แปรงถ่านให้ความเร็วรอบ 6,000 รอบต่อนาที 1,450 วัตต์เลยนะครับแรงดีเลยทีเดียวน้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยก็ไม่หนักเท่าไหร่นะครับประมาณ 1.6 กิโลกรัมตามตัวเครื่องนี่ยาวเลยนะครับ1เมตร70 เซนก็โอเคครับเดี๋ยวเอาตัวเครื่องไปทดสอบในการตัดหญ้าให้ดูกันนะครับ เดี๋ยวก็จะตัดด้วยใบวงเดือนก่อนนะครับ โอเคครับใบวงเดือนก็ตัดได้สบายๆเลยครับผม เดี๋ยวจะมาลองตัดกิ่งให้ดูนะครับผมเพราะว่ามันเป็นใบวงเดือนก็ จะสามารถตัดแต่งกิ่งต้นไม้ได้ โอเคครับผม ตัดแต่งกิ่งได้โอเคเลย ต่อไปก็จะมาเปลี่ยนใบตัดแบบทรงมะละกอนะครับ ลองตัดกันดู สุดท้ายแล้วก็จะมาใส่จานเอ็นตัดหญ้านะครับผมเดี๋ยวมาตัดดูกัน สำหรับไปเอตัดหญ้านี่ก็โอเคเลยนะครับผม เดี๋ยวก็มาสรุปการใช้งานของ เครื่องตัดหญ้าไร้สาย รุ่นนี้นะครับของ Masaru SCM 520N ตัวนี้นะครับผม ในการทดสอบตัดทั้ง3ใบ ใบวงเดือนใบทรงมะละกอแล้วก็ จานเอตัดหญ้านะครับผมก็ถือว่า ตัดงานได้ดีเลยนะครับผม ตัวเครื่องเนี่ยแรงนะครับเราสามารถปรับ ความเร็วรอบได้3ระดับเลยนะครับแล้วก็ ตัวเครื่องเนี่ยไม่ร้อนนะครับผม ตัดมานานก็ไม่ร้อน การตัดก็ง่ายเลยครับผม ก็น่าซื้อหามาไว้ใช้งานกันนะครับ ใครที่ดูคลิปนี้แล้วสนใจอยากจะสั่งซื้อมาใช้งานก็ เดี๋ยวผมก็จะทำการ ทิ้งลิงก์ ในการสั่งสินค้าไว้ให้นะครับผมทั้งใน description ในช่องคำอธิบายคลิปแล้วก็ ยังมีแท็กสินค้าของทาง YouTube เองนะครับ ก็สนใจก็ กดสั่งซื้อหรือว่าเข้าไปดูรายละเอียดต่างๆก่อนได้นะครับผมก็ใช้งานได้ดีเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เราสามารถ แกะได้นะครับนี่ เราสามารถถอดประกอบได้ ถ้าว่าเราจะ เก็บนะครับผม ก็แค่ถอดตัวนี้ออก ถอดออกนี้ก็ได้แล้วครับผม ก็เก็บได้สะดวก เมื่อเราจะประกอบก็ประกอบเหมือนเดิมนะครับในคลิป ก็ง่ายเลยนะครับ ก็โอเคครับผมคลิปนี้ก็ครบถ้วนนะครับผมก็ขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ